และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะเป็นวันแรกในส่วนของการเปิดโหวตนะครับประเภทรางวัลขวัญใจมหาชนนะฮะทั้ง 9 สาขา วันนี้ครับเราไปลองเช็คซะหน่อยนะฮะว่า 2 สาขาแรกนะครับที่เข้าชิงกันมีใครมีรายชื่อกันบ้างไปติดตามกันครับ สาขาแรกนะฮะ KA1 cover เพลงลูกทุ่งชาย ขวัญใจมหาชนนะครับผู้เข้าชิงก็คือ การทัศนะณัฐสุรศักดิ์เต๊ตระกูลต่อ นุกธนาดล เบียร์พร้อมพงษ์เมกอภิสิทธิ์ KA2 cover เพลงลูกทุ่งหญิง ผู้เข้าชิงก็คือ กวางจิรพันธ์คะแนนนัจนันแจ่มพลอยไพลิน เบลนิพาดา แบมไพลิน ปรางปรางทิพย์ และนี่แหละครับคือแคนดิเดตนะฮะในแต่ละสาขาครับทุกๆคนนั้นสามารถร่วมโหวตกันได้นะฮะทางแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ขึ้นทางด้านหน้าจอนี้นะครับผมแล้วก็มาร่วมส่งกำลังใจให้พวกเขาพร้อม ๆ กัน แล้วก็ไปเจอกันนะฮะในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับในวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยครับผมกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ